ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าเราจะทำอะไร
ปัง
นี่คือขนมเยลลี่ยุค ทุย นี่คือขนมเยลลี่ลูกโลกนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาลองชิมดูนะคะว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะคะ ซึ่งก็ไม่เคยชิม เลยนะคะ
What?
แล้วมันก็ มันก็เป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะไอ้นี่ก่อน อยู่ไหน ไปได้แล้ว อยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยูเอานี่ มันหล่นนะ นี่นะคะแล้วก็ได้มาแล้วนะ
อยากทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรัก
ซึ่งทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมซื้อมาแบบ น้อยขนาดนี้นะคะ ซึ่งอันเท่านี้บอกเลยว่ามันราคาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ มันอันละ สิบห้าบาท อันละสิบห้าบาททุกคน แล้วก็ได้แค่หกชิ้นนะทุกคน ทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่คิดดู มันอันละสิบห้าบาทนะทุกคนเสียตังค์ไปประมาณเยอะอยู่นะ อันนี้คือแบบว่าไปหาซื้อได้ที่ ในเซเว่นมีไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าอันนี้ซื้อมาจากร้านค้าแถวบ้านนะคะ คือเพื่อนเพื่อนเอามาขายอะนะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะ มาดมกลิ่นกันก่อนเลย กลิ่นมันก็ทะลุนิดนึงนะทุกคน มัน มันจะเป็นกลิ่น หอมหวานเนี่ยเออหอมหอมหวานหวานหน่อยแต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ว่า
การเห็น
ถ้าถ้าของปลอมมันจะไม่มีไส้ข้างในนะเราจะซื้อถูกของปลอมหรือเปล่า
เขาเสียไป
ก็จะมาลองดูกัน แล้วก็จะมาลองดูกันเลยนะทุกคน
หาเรื่อง
อุ้ยติดจมูก มันจะเป็นกลิ่นแบบ หวานๆอ่ะ แกะออกได้ไหม <laughs> อ๋อ ล้น ดีนะ ดีนะเชื้อโรคยังไม่ทำงาน ที่จริงเขากัดแล้วเขาเอาเข้าปากเลยนะ
แต่เสียวนี้มาจากไหนวะดังอาหาร
อืม มันมีไส้ด้วย มีไส้ด้วยอ่ะ
ตายไปตาย เราตายจะบอกว่า เลยตายเลย
อร่อย
ล้อ
อร่อยมากเลยอ่ะ
คนแบบน้องไปแล้วมันมันอ่อนแบบปีเดียวมันผิดเป็นแบบปี
ตกใจ
ตายก็ บริคนนั่ง อย่าลืมว่า
มันเละด้วยอ่ะ
อย่าลืมบอกนะ อย่าลืมบอกเดี๋ยวพ่อ
เละอ่ะเสียดาย อืม น้ำลาย โอ้เลอะ กินเลอะกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อร่อย เดี๋ยวเลอะผ้าเดี๋ยวมดก็ขึ้นอีกอ่ะ แล้วก็กินไปอันนี้อันที่สามแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันมันอร่อยนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าไม่อร่อยไงแต่ว่าสำหรับเขาว่ามันอร่อยนะ มันมีไส้ด้วยอะ่ะ แล้วมันก็ หอมหอมมันหวาน อร่อย น่าอร่อย
ปีแล้วได้ปีไม่มี
มันอร่อยเลยไม่ใช่น่าอร่อย ว้าย นี่มันเละอีกแล้วอ่ะ มันต้องกินแบบ ตอนที่มันแบบ อุณหภูมิแบบเย็นๆนิดนึงเนาะ มันค่อยจะแบบ อร่อย อ๋อ อร่อย ติดมือด้วยอ่ะ ไม่เห็นไม่เป็นไร ต่อเลย ชอบอ่ะ มันหวานหวานดี อืม ทำไมบางอันมันรสชาติไม่เหมือนกันอ่ะ อันนี้จะออกแบบ จะอธิบายว่าไง มันจะออกเปรี้ยวๆแบบ เปรี้ยวๆแบบคิ้วๆอ่ะ ต่อไป โอ้มันมันเละอีกแล้ว
อะไร โอ้โห โอ้โห ร้อยเดียว ร้อยเดียว นี่เลย มีคนที่ โอ้โห นี่นี่ ติดทุกอันนี้
บางอันมันก็จะไม่เป็นรูปโลกแบบนี้นะทุกคน บางอันมันจะเป็นโอ้เลอะ บางอันมันก็จะเป็นแบบว่ารูปแบบ ลูกตาใช่ไหม แต่ว่าลูกตามันไม่น่าอร่อยไง หรือว่าจะเป็นรูปแบบรูปเป็ด แล้วก็ รูปอะไรอีกไม่รู้อะที่เห็นมีแค่นี้นะ แต่ว่าที่อยากกินที่สุดก็คือรูปเป็ด แต่ไม่รู้นะว่ารสชาติมันจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือชิ้นสุดท้ายแล้ว เราก็จะมากินปิดคลิปกันเลยค่ะ ใกล้ๆหน่อยดีกว่าใกล้
ไม่ได้ยกไม่ได้
ๆนี่นะ
บอกพวกนะ แบบ ดูแบบที่มันไปมองเดียวเสียก็จะหายาว อย่างเลยก็ต้องเล่นเรื่อย
มันจะเป็นแบบ
ๆก็เล่นไปเรื่อย
นั่นอะ แกะออกได้ มันเพิ่งแกะออกได้อ่ะ
ๆโบ ตัวนี้คนเขาเปิด เขาบอกข้อของตัวก็เป็นคนไม่เป็นคน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาเอาปั๊มยาอยู่ ที่ไหนไม่ตกรู้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ